วิธีการทำปลาตัวเล็กทอดกรอบคลุกน้ำตาล รสหวานหอมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาคลุกน้ำตาล
เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ด อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ วันนี้ปาจะชวนเพื่อนๆไปทำปลาตัวเล็กทอดกรอบคลุกน้ำตาลรสหวานหอมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน และวันนี้นะคะปามีวิธีการลดความเค็มในปลาแห้งค่ะ เวลาเราซื้อมาเนี่ยปลามันจะเค็มใช่ไหมคะ วันนี้มีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับ การทำให้ปลาไม่เค็มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเพื่อนๆก็เปิดน้ำใส่อ่างที่เราจะใช้ล้างปลาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะปาจะเติมเกลือลงไปนะคะ ไอตัวเกลือเนี่ยมันจะช่วยดูดความเค็มของเนื้อปลานะคะ ที่เราจะนำเอาไปทอดค่ะ
ใส่เกลือลงไปแล้วอย่าลืมคนให้เกลือละลายด้วยนะคะ
จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปล้างได้เลยค่ะ เวลาล้างก็ล้างอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าปลาของเราเนี่ยมันตัวเล็กหน่อย ความเค็มของเกลือค่ะ มันจะช่วยดูดความเค็มในเนื้อปลาออกมานะคะ
เคล็ดลับนี้ลดความเค็มได้ดีมากเลยค่ะ
ซาวด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำเนื้อปลานะคะขึ้นมาเลยค่ะ เวลานำปลาขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็ใช้มือโกยขึ้นมานะคะ อย่าเทผ่านกระชอนเลยค่ะ เพราะว่าเผื่อมันจะมีเศษดินเศษทรายติดอยู่นะคะ มันจะได้ไม่เกาะตัวปลาขึ้นมาค่ะ หลังจากซาวด้วยน้ำเกลือในน้ำแรกแล้วนะคะ เราก็จะทำการล้างน้ำสะอาดค่ะ สัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ ล้างเสร็จแล้วปลาก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ โกยขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ และเมื่อล้างเนื้อปลาในน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนนำเอาปลาขึ้นค่ะ นี่เลยให้เพื่อนๆค่ะ นำกระดาษอเนกประสงค์นะคะ ที่เขาไว้ใช้ซับน้ำมันนะคะ วางลงบนกระชอนนะคะ แล้วก็นำปลาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ใช้กระดาษอเนกประสงค์อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ซับบริเวณบนตัวปลาไว้ค่ะ ซับให้มันแห้งๆนะคะ หรือเพื่อนๆจะนำเอาไปตากแดดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษแผ่นใหม่นะคะ ซับต่อไปเลยค่ะ ให้มันหมาดๆแห้งๆนะคะ หลังจากนั้นก็ดึงกระดาษแผ่นล่างออกได้เลยค่ะ
ทำการซับให้แห้งที่สุดนะคะ เวลาเอาไปทอดมันจะได้กรอบค่ะ เพิ่มความกรอบได้ดีเลย
แล้วก็ซับ ต่อ หลังจากที่ปาใช้กระดาษซับบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวปาก็จะทิ้งไว้ค่ะ ผึ่งไว้นะคะ ให้มันแห้งอีกสักหน่อยนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำเอาไปทอดกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ปาทิ้งไว้นะคะ ให้มันแห้งแล้วก็หมาดๆแบบนี้ค่ะ มันก็ยังจะแห้งไม่ดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มีตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้เนื้อปลาตัวเล็กตัวน้อยของเรานะคะ มีความกรอบค่ะ แล้วก็เวลาเอาลงไปทอดค่ะ น้ำมันไม่เสีย น้ำมันไม่เป็นฟองนะคะ นี่เลยเพื่อนๆค่ะ โรยแป้งทอดกรอบลงไปนะคะ วันนี้ปาก็ใช้เป็นแป้งโกกิค่ะ ปริมาณแป้งที่ใส่ค่ะ ก็กะให้มันพอดีกับไอตัวปลานะคะ หลังจากนั้นเพื่อนก็ใช้มือคลุกได้เลยค่ะ วิธีการนี้นะคะ ก็ใช้ได้ทุกปลาเลยค่ะ ที่เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาจิ้งจั้งค่ะ ปลาซิวค่ะ ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะ ไอตัวแป้งทอดกรอบนะคะ มันจะช่วยเกาะจับ ไม่ให้ความชื้นค่ะ มันอยู่ที่ตัวปลานะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำเอามาทอดกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดกันนะคะ เปิดไฟขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อนๆก็รอให้กระทะร้อนหน่อยนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ใช้ทอดปลาตัวเล็กตัวน้อยของเรานะคะ ปลาก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ เวลาทอดออกมาเสร็จแล้วนะคะ มันจะเพิ่มความกรอบได้ดีเลยค่ะ กระทะร้อนแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ทอดปลาค่ะ ปลาจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการผัดผัดคั่วๆเอาค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนค่ะ นี่ปาก็จะใช้ตะเกียบไม้ค่ะ เช็คความร้อนดูนะคะ ถ้าเกิดมันเกิดฟองอากาศรอบๆตะเกียบไม้แล้วค่ะ น้ำมันเราร้อนใช้ได้แล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่ตัวปลาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเทนะคะ ให้ใช้มือหยิบขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่ ลงไปเลย จากนั้นก็ ผัดผัดคั่วคั่วทอดทอดได้เลยค่ะ ให้ปลามันเหลืองกรอบหอมเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปแล้วค่ะ ลืมบอกไป ให้ปรับระดับไฟลงนะคะ ใช้ไฟอ่อนลงค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก่อนที่จะใส่ปลานะคะ ปลาจะใช้ไฟกลางค่ะ เพื่อวอร์มน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ วิธีการแล้วก็ขั้นตอนง่ายๆค่ะ วิธีการทอดปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ปลาแบบนี้ก็มีประโยชน์ดีค่ะ ช่วยเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ
ยิ่งคลุกน้ำตาลลงไปด้วยเนี่ย รสหวานหอมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินค่ะ ใครได้ทานเป็นต้องติดใจแน่นอนเลยนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูค่ะ
ทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ หรือว่าทานแกล้มกับพวกแกงก็ได้นะคะ แกงไทยๆรสชาติจัดๆของเราค่ะ ทอดไปเลยนะคะ เรื่อยๆให้เหลืองกรอบหอมเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยค่ะว่าไอตัว เวลาตอนที่เราทอดปลาเนี่ยนะคะ มันจะไม่เป็นฟองขาวๆขึ้นมาเลยค่ะ น้ำมันมันก็ยังจะใสๆอยู่ค่ะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราไม่ผ่านการล้างนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการแบบนี้ก่อนเนี่ย เวลาเอาลงไปทอดแล้วเนี่ย น้ำมันมันจะดำ แล้วก็จะเป็นฟองขาวๆด้านบนนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลย ตอนนี้ปลานะคะ มันก็เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ เวลาทอดเนี่ย มันจะเป็นฟองแบบขาวๆด้านบนเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันเราก็จะเสียนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถ เก็บเอาไว้ทอดปลาได้ต่อค่ะ ตอนนี้ปลาเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ นี่ตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันเลยค่ะ ปิดแก๊สไปก่อนเลยนะคะ นำปลาขึ้นมาแล้วค่ะ ก็กระจายกระจายมันหน่อยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความกรอบได้ค่ะ ฟังเสียงดูค่ะ กรอบชัวร์เลยนะคะ แล้ววันนี้ปาก็มีวิธีการเพิ่มรสชาติให้กับปลาตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะ ด้วยวิธีการนำเอาไปเคลือบกับน้ำตาลค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถทานแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการนำเอาไปเคลือบน้ำตาลกันนะคะ แล้วก็เปิดไฟขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ ปาจะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ผัดสักครู่เดียวนะคะ เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำปลาเคลือบน้ำตาลนะคะ เพิ่มรสชาติเนื้อปลาค่ะ ให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนไม่ทานหวานนะคะ ก็ไม่ต้องเคลือบก็ได้ค่ะ ทานแบบนั้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาคลุกน้ำตาล
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำปลาตัวเล็กทอดกรอบคลุกน้ำตาล รสหวานหอมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินเลยค่ะ วันนี้ขอไปเพลินกับปลาตัวเล็กทอดกรอบคลุกน้ำตาลก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ